สวัสดีนะคะ
มาขึ้นบ้านใหม่ ดีใจกับแมงทับพลู
นี่เป็นเพลงแต่งให้ทัพภูนะคะ
บ้านสีชมพู อันนี้ยังไม่รู้นะครับ ก็เลยเอาสีชมพูก่อนมันเป็นสีขาวแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยน
สีเขียวสีเขียว
แต่ก็เอาเนื้อเพลงไปก่อนเนาะ
อายมันคล้องกันนอน
สีชม มาขึ้นบ้านใหม่ ดีใจกับแมงทับพลู
บังไหมคะ
บ้านสีชมพู อยู่กลางขุนเขางามตา อยู่ป่าสวนยาง ยามเย็นลมพัดผ่านมา ขอบคุณ เอฟ ซี เมตตา เชิญมาร่วมกันฉลอง วันนี้วันดี
เอาเก็บออกไปจากนี่เลย
วันเกิดของแมงทับพลู
ควรจะไป โน่นไปไว้ตรง
Birthday to you ขอจงสุขสันต์วันเกิด อยู่ดีมีแหง คำแพงเจ้าจงสุขี ช่างต่ำพอลลี่ใจดี
อุ้ย <laughs> มีพอี้ลลี่ด้วย
วันน ร่วมโมทนา
ขอบคุณค่ะ
แมงทับพลู บินอยู่สีสันงามตา แมงบีบินมา ทำให้โลกงามสดใส เขียวมรกต งดงามล้ำค่ากว่าใคร นี่คือความหมาย หัวใจของแมงทับพลู Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอขอ
To you. Happy birthday Happy birthday
มานะครับยังอีกท่อนหนึ่งนะครับ
อันนี้อันนี้ซ้อมไว้ก่อนนะคะ
ขอจงโชคดี ให้เฮาฮักกันเหนียวแน่น ลุงพลป้าแตน
ว้าวนะคะแต่งดีมากนะคะ
อวยพรให้แมงทับพลู ยูท
อันนีู้นะคะ
บทุกช่อง
ยูทูบเบอร์ใหม่นะคะ
ปรองดองฮักแพงแบ่งปัน
ยูทูบเบอร์ใหม่นะคะ พ่อของทอภูนะคะจะถือกล้องให้นะคะ
วันนี้มารวมใจกัน อวยพรให้แมงทับพลู แมงทับพลู บินอยู่สีสันงามตา แมงบีก็มา
เดี๋ยวนะคะเราก็เอ่อจะต้องเตรียมอาหารแล้วนะคะ
ทำให้ โลกงามสดใส
เพราะว่าเอ่อเดี๋ยว
เขียวมรกต
สักพักหนึ่งก็คงจะเอ่อ
งดงา
ย้ายมานะคะ
มล้ำค่าเกินใคร
เอ่อก็จะเตรียมเตรียมอาหารไว้นะคะ
นี่คือความหมาย
ตรงนี้เนาะ
ของใจของแมงทับพลู
To you.
Happy birthday, happy birthday,
ช่องเรา
happy birthday to you.
Happy birthday แมงทับ
พอแล้วเนาะ
สุดยอด
อันนี้คือซ้อมก่อนเนาะซ้อมก่อนนะคะอันนี้คือ
ครับประมาณนี้นะครับก็ให้
ขนาดซ้อมนะเชอรี่
เราซ้อมกันนะนี่ <laughs> ขนยังลุก
ความสุข
อันนี้คือซ้อมโอ้แล้วนะครับ
เลย
เดี๋ยวค่อยค่อยไปซ้อมไปอะไรให้เขาอีกทีหนึ่งให้เขาร้องได้หรือคนอื่นจะร้องให้ให้กับเขาแม่งกระบี้ก็ได้เนาะ
สงสัยต้องทำ เอ็มวี ออกมาแล้วนะครับนะฮะ ผมเป็นฝ่ายครีเอทีฟดีกว่านะ ไม่นะ
<laughs>
เพลงนี้ก็คิดถึงช่างตั้มกับคุณพอล
ถนัดคนละอย่างกันนะ
ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้เกียรติ
ลี่ด้วย เข้าไปด้วย
อาจารย์เหมือนกัน
นะคะ
เราต้องร้องอีกรอบแล้วล่ะ
เอ๊
เพราะว่ากล้องดิฉันไม่เห็นเลย
เดี๋ยว
ต้องมาใกล้ๆครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูว่าหนูว่าอย่างนี้เดี๋ยวลุงพลป้าแตนมาแล้วค่อยร้องที่
ครับ อาจจะร้องอีกเนาะ
ร้องทีเดียวเนาะ
เดี๋ยวให้ให้ลุงพลเดี๋ยว
ตั้งใจจะมาอวยพรให้น้องนะ
เพราะว่าเรา
ให้ให้ลุงพลป้าแตนมาแล้วร้องอีกพอลลี่ว่า
เพราะว่าเรารอเป่าเค้กอ่า
เรารอเป่าเค้กจะร้องตอนนั้นอีก
โอเคครับเดี๋ยวค่อยร้องอีกครั้ง
ตอนนั้นอีก
ร้องอีกทีหนึ่ง
ตอนลุงพลมาเนาะ
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
ครับผม
อืม
ไม่ร้องก่อนเถอะ
ได้ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
อืมนะอยากร้องอีกแล้วอ่ะ
ร้องก่อนเถอะเพราะว่า
คนอยากอยากได้กล้องเขา
เราเราไม่รู้สถานการณ์ตอนนั้น
อืม
เอาไงเอาไง
เนาะเอาอีกครั้งหนึ่งเนาะไอ้น้องเรา
เอาเอาก็ได้เอาก็เอาครับมาผมเอาด้วยครับมา
นั่นแหละคนจับไม้ให้อยู่ไหนล่ะ
ไม่ครับไม่ไม่
เอาเอาให้ชัวร์นะตอนนี้เอาให้เห็นนะ
เอานี้เดี๋ยวผมเป็นตากล้องให้ฮะ
เพราะว่า มันมันไม่ได้ภาพเมื่อสักครู่นี้
ถือว่าทางหน้าไม่น่ารอด
ไปจังสิ
นะคะ
อาจารย์ตา
เมื่อกี้ซ้อมใช่ไหม
ก็
ซ้อมใช่ไหมครับโอ้บ่ได้เอาดีบ่เนี่ย
อันนี้ซ้อมก่อนนะคะซ้อมก่อนนะจ๊ะสวัสดีนะคะ
มาขึ้น บ้านใหม่
สวัสดีคุณสมชิดนะคะ
ดีใจ กับแมงทับพลู บ้านสีชมพู
เราก็ เดี๋ยวเตรียมเตรียม
อยู่กลางขุนเขา
เตรียมของรอนะคะ
งามตา
นี่คือเอ่อ
อยู่ป่า สวนยาง
ญาติของพระภูเนาะ
ยามเย็นลมพัดผ่านมา
นี่นะคะ ก็
ขอบคุณ เอฟซี
นี่
เมตตา
ยายโจ้นะคะมาช่วยงานนะคะ
เคยมาร่วมกัน ฉลอง วันนี้วันดี วันเกิดของแม่ทับพลู
อันนี้ก็คือมี มีต้มต้ม
Birthday to you.
ย่า เลย
ขอจง
อันนี้ก็จะลวกเพื่อที่จะเอ่อ
สุขสันต์วันเกิ ด
ทำลาบนะคะ
อยู่ดีมีแหงทำแทงเจ้าจงสุขี
น้ำนัวมันก็จะอยู่ในน้ำต้มนะพี่น้องเนื้อมันก็สิแซ่บนัวได้แบบนี้
ท่านปัก
อันนี้คือ
พอลลี่ใจดี
เอ่อลวก ลวกให้อ่าสะดุ้ง
ไม่มี
ให้เนื้อมันเอ่อ
โม ทนา
ไม่เอาถึงคำว่าสุกมากอะนะคะก็
แมงทับพลู
แล้วก็จะมา
จึงอยู่สีสันงามตา
ใส่เครื่องปรุงเนาะ
แมงดีบินมา ทำให้ โลกงามสดใส
นี้นะคะ แม่ครัวนี้มาจะมาเป็นญาติทัพภูนะคะ เป็นอะไรกับทัพภูคะ
อาจ้า
เป็นอานะคะ เป็นอาคือเป็นน้องของพ่อทัพภูเนาะ ค่ะ
หลับตา
ก็
พูดที่นั่นไง
เอ่อมา แสดงความยินดีกับทัพภูถึงกกอกเลยนะคะ นี่นะคะ
มาตั้งแต่เมื่อเช้าไม่ได้หลับไม่ได้นอน
แมงทับ
ค่ะ <laughs> ก็
อยู่
เราก็เปิด
สีสัน
เปิดรีสอร์ทให้เนาะแต่ว่าคือว่ามาก็พากันตื่นเต้นนะคะก็ไม่พากันพักผ่อนเลยนะคะ
งามตา แมงดีบินมา
มาก็
ทำให้
มาช่วยงานโอ้โหช่วยงานได้ดีมากนะคะ
โลกงามสดใส เขียวมรกต
แซ่บนะ
ค่ะ
งดงามล้ำค่าเกินไป
ต้มลวก แต่สิแซ่บเดี๋ยวบัดนี้
นี่คือความหมาย
บ่ต้องลาบหลายดอก
จ้า
หัวใจของแมงทับพลู
ลาบมันเฮาผัด อันอันเครื่องในผัดบ่ได้ซอยซื่อ
อืม
Happy birthday
พากันซอยต้มหมด
เหรอ
บ่มี
birthday to you.
เทลงหม้อนี่ล่ะ
จ้าสิลงหม้อนี่แหละ
Happy birthday, Happy birthday to you.
นี่ป่ะ
จง
เอาอีก
เอาอีกนะอ่า
เอาอีกสักหน่อยเนาะเอาอีกสักหน่อยเฮ้ยเพราะว่าต้มเฮาก็หลายนะนะนะมันเหลือีหลาย
จงโชคด
บ่
หัวกัน
ก้อยก้อยเดสได้อยู่บ่
นี้
นี่เด้นี่
อืม
ผู้ใดสิก้อย
ลุงพลป้าแตน
เดี๋ยว
ก้อยกับบังไงล่ะ
อวยพรให้แมงทับพลู อยู่อยู่ทุกทุกช่อง
เราได้ต้มกับลาบนี่บ่แล้วก็หมูหันเนาะ
เฮ้ยก็
ปลอง
จ้า
สิว่าซั่นแหละ
ดองฮักแพง
มันหลายอยู่เด้อหมูหัน
อัน
แบ่ง
ก็ได้
นี้อันพัดเฮาก็เหลืออยู่
ปัน
อ่า
หมูหันก็จะพาเอามาหลายมื้ออื่นอีก
นี้มาร่วมใจกัน
มื้ออื่นก็งาน
อวยพรให้แมงทับพลู
คนละอันเลย กินเลยเต็มที่ ค่ะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ